เจริญ กดเลยพิงกดเลย เราจะทำการบักด่านฟาสลีกันนะครับ
จริงมันมีนะฮะ
ก็ต้องมีแล้วครับ ทุกด่าน ย่อมมีข้อผิดพลาดของ จี เอ็ม ครับ จี เอ็ม เขาจะแป๊กตลอดครับ ไว้สนใจครับ จี เอ็ม เขาควายครับ ปิดบั๊กไม่เป็น อ๋อไม่ได้ด่านะครับ จะเอาคลิปนี้ไปโพสให้ จี เอ็ม ดู นี่ครับ การสาธิตการบั๊ก เออ ไอ้ปิง
โอ๊ตมึงหายไปไหนอะ
ปิง ปิงครับ มารถเมล์ครับ ท่านไง เราขึ้นไปคนเดียวได้ไงน่ะ มันนี่
ไม่รู้อยู่ๆมันก็ขึ้นได้
เอ้ย ไอ้ปิงลงมานี่ นะครับ เราจะสาธิตการเหยียบหัวเพื่อนขึ้นไปนะครับ ผิดฝั่ง ปิงมาฝั่งนี้
กูก็บอกแล้วไอ้เหี้ย
ฝั่ง เรา เราไปผิดฝั่งครับ นี่ครับ ให้เพื่อนนั่งลง เอ้ย ยืนขึ้นปิง อันนี้ต้องยืนขึ้นไม่งั้นเหยียบไม่ขึ้น เราจะให้เพื่อนยืนขึ้นนะครับ แล้วก็เล็งหัวเพื่อนดีๆ แล้วก็ฟันล้อเล่น ก็จะกระโดดขึ้นไปข้างบนนะครับ ปึ๊บ อ๋อ เฟลครับ เฟล เราก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะ เราขึ้นดิปิง มันไม่ติด เออ เฮ้ย นี่ครับ แล้วก็จะขึ้นมาข้างบนได้อย่างง่ายดายครับ ก็มีแค่จุดเดียวครับที่สามารถบักได้ แล้วมันก็ไม่มีอะไรละ คลิปจบอย่างรวดเร็วใช้เวลาไม่ถึงนาที
อันนี้ป่ะ
ก็ไปแล้วนะครับ See you.
เอาโอ๊ตหาย